สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ที่ติดตามช่างเบิร์ดนะครับ อยู่ใน Facebook หรือว่าติดตามกันใน YouTube ช่อง YouTube นะครับ วันนี้ช่างเบิร์ดมารีวิวนะครับ มีดแล่นะครับ สายพันธุ์แล่นะครับ วัสดุวันนี้เราก็ นะครับเป็นเหล็กบาร์เลื่อยนะครับ เยอรมันนะครับบาร์เลื่อยสตีลนะครับนี่ ครับ มาพร้อมกับฝักไม้ประดู่นะครับ สลักหมุดทองเหลืองอยู่ 5 จุดนะครับ แล้วก็มีประกบด้วย ไม้ประดู่นะครับ ให้กับเข้ากับชุดฝักนะครับ ก็มีหมุดอลูมิเนียมอยู่ 4 จุดนะครับ แล้วก็หมุดโมเสสตรงกลางอยู่ 1 จุดนะครับ มาดูข้างในนะครับ ข้างในก็ เป็นงานผิวซาตินนะครับ เป็นมีดแล่นะครับ ข้อมูลโดยเฉพาะก็ใบยาวประมาณ 8 นิ้วนะครับ กว้างก็ประมาณ 2.8 2.7 นะครับนี่ ครับใบเลื่อยสตีลก็มีความคมนะครับนี่ทำเป็นมีดแล่นะครับ ผิวซาตินนะครับ ขัดผิวถึงเบอร์ 240 นะครับ คมนี่บางเลยนะครับ ไว้แล่โดยเฉพาะเลยครับ คมนี่บางกิ๊บเลยนะครับ ของพี่สนธยานะครับเล่มนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่ครับนี่ ก็จะออกไปพร้อมส่งนะครับ วันนี้นะ คมนี่บางครับบางชิบเลยนะครับ พี่แกก็จะไปออกทริปนะครับ แล่เนื้อแล่อะไรนะครับนี่ พร้อมกับฝักนะครับ เรียบร้อยเลยนะครับ คมบางชิบเลยนะครับ คมบางมากๆนะครับ หวานเจี๊ยบนะครับ หวานมากเลยครับนี่ สวยๆคมหวานๆด้ามประกบนะครับ ใครสนใจก็ อยากจะสั่งทำก็โทรมาได้นะครับที่เบอร์ 080 นะครับ 1354582 นะครับช่างยินดีรับสายนะครับ นี่ โอ้โหคมมากครับ สุดยอดนะครับเล่มนี้นะครับ ชอบกดไลค์มีใจกดแชร์กด Subscribe นะครับ กดติดตามนะครับ เพื่อ จะเป็นกำลังใจให้ช่างนะครับ ได้ทำคลิปต่อๆไปให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ได้รับชมนะครับ สายแร่นะครับ ไม่ควรพลาดนะครับเล่มนี้เป็นของพี่สุทธยานะครับ เรียบร้อย นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ พร้อมส่งนะครับ คมหวาน เจี๊ยบเจี๊ยบมากๆนะครับ คมบางนะครับ เจี๊ยบเลยนะครับผม นี่พร้อมกับฝักประดู่นะครับประดู่ลายสวยมากนี่ นะครับ เข้ากับชุดฝักสวยๆเลยนะครับ นี่นะครับ ชอบกดไลค์มีใจก็กดแชร์สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ